ในที่สุดก็ได้เลื่อนขั้นเป็นคนคุยสมใจคุณชายหนุ่มภณ ณวัฒน์สักทีค่ะ เพราะฉากนี้ยายบุญจี๊ดสาวโบว์ เมลดายอมใจอ่อน เลื่อนขั้นให้อีกหนึ่ง step ทำเอาคุณชายใจฟูไม่ไหว เพราะได้หอมแก้มสาวไปตั้งหลายรอบ ตอนถ่ายทำยากสุดๆ เพราะคู่เพื่อนซี้หลุดขำกันตลอด แต่พอเอาจริงเท่านั้น เคมีชวนฮอปชวนเหยินก็พร้อมเสิร์ฟทันที นี่แค่คนคุยยังหวานขนาดนี้ ถ้าเลื่อนขั้นเป็นแฟนเมื่อไหร่คนโสดตายเรียบแน่นอน ห้ามพลาดในคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ค่ะ
ได้เป็นคนคุยแล้วว่า
ใช่กลัวไม่หนำใจ
<laughs> เยอะเชียร์
ความยากก็คือกั้นขำ
ใช่ใช่คือโบเล่นได้เยอะมากครับด้วยความที่เป็นยุคสมัยใหม่นิทราเล่นได้หมดเลยส่วนคุณชายนี่มันก็ต้องคีปอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความยากที่แบบแต่ก็ทำได้
อ่ะแล้วถ้าเป็นพลจริงๆอ่ะพลจะเป็นยังไงหน้าตรงหน้าตา
ฝากซีนนี้ด้วยนะครับเป็นซีนที่เขาเรียกว่าเป็นจุดสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่น่ารักคนดูจิกหมอนฟินแน่นอน